สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ tutorial กากๆนะครับ พอดีเมื่อกี้กำลังแต่งรูปงาน TGS อยู่ แล้วก็ นึกขึ้นได้ว่า อันนี้ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ เนาะสำหรับใครบางคนที่ถ่ายรูปมาแล้วพลาด อย่างกรณีนี้ คือผมถ่ายรูป มาแล้วปรากฏว่า มุมเป๊ะ แต่เขามองคนอื่นนะ <laughs> เนี่ยฮะ อย่างรูปนี้นะฮะ อันนี้ถ้าใครไปดูก่อนวิดีโอก็จะเห็นไปแล้วว่าผมลงรูปไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ กับรูปนี้ นี่คือต้นฉบับของ รูปนี้นะฮะ จะเปิดให้ดูนะฮะ ว่ารูปต้นฉบับเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ ต้นฉบับเป็นอย่างนี้นะครับ มองตาผมปกติครับ ต้นฉบับจริงๆ คืออย่างนี้ครับ นะฮะ คือเขาไปมองคนอื่นครับ ไม่ได้มองผม นะ มุมมันสวยมาก แต่ว่า ตามองคนอื่น ไม่เป๊ะเลย ทำไง retouch ครับ ง่ายๆ อันนี้ ในกรณีที่ว่า คุณแบบว่าถ่ายรูปมาซ้ำมา2ช็อตแบบผม หรือใกล้เคียง แต่โค้งหน้าเหมือนเดิม แต่ตาไปหันไปทางอื่นเท่านั้นแหละ อันเนี้ยง่ายเลย แต่ถ้า ไม่ได้มองเลยหันหัวไปทางอื่น แล้วจะให้มองเขา อันนี้ยากหน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่อันนี้ผมมาสอนให้ในกรณีที่ว่า มันนิดเดียว ง่ายๆ มาแก้ดีกว่า วันนี้ต้องขออภัยนะครับ เผอิญผมเพิ่งกลับมาจาก งาน TGS เนาะ โอ้โห เสียงแหบฮะ ตะโกนคุยกัน ไม่ไหวจริงๆ วิธีง่ายๆครับ เริ่มแรก มาที่รูปที่เราต้องการก่อน ที่เอาตานะฮะ เอาตาไปใช้นะฮะ รูปนี้ นะครับ ผมก็ก๊อปไปเฉพาะแค่เนี้ย ตา แต่ถ้ากันเหนียวหน่อย ก็เอาไปทางหน้าก็ได้ เอาไปเผื่อไว้ ไม่รู้อะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่เอาไปเผื่อไว้ก่อน อ่ะ แล้วมาวางไว้นี่ ปึ๊บ เอาละ ทีนี้ก็จะมีกุ๊กไก่สองหน้า <laughs> นะฮะ ถ้าคุณขี้เกียจคุณก็ไปเล็งเอาเองนะฮะ เฮ้ย ขี้เกียจว่ะ แต่งแม่งงี้เลย ไม่ได้นะฮะ เอาจริงๆไม่ได้นะครับ แค่วางระยะให้มันตรงกันเฉยๆ ก็ปรับ opacity ลงหน่อยนึงนะ อย่างเงี้ยนะ เสียบไป นะ พยายามดูนะฮะ อันนี้ผมซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วนะ พยายามดูนะครับว่า ให้ ขอบตาตรงนี้นะฮะที่เป็นเส้นนี้กับตรงนี้พยายามให้ชนกัน ได้มากที่สุด เป๊ะเอาให้เป๊ะให้ดูชัดอะ ส่วนลูกตาข้างในจะเป็นยังไงช่างแม่งไม่ต้องสนใจครับเพราะเราจะแก้มันนี่แหละฉะนั้นไม่ต้องสนใจฮะ ทีนี้ โอเคผมคิดว่ามันเป๊ะแล้วล่ะ เนาะ ทีนี้มานี่ต่อเสร็จปุ๊บทำยังไง Mark Layer ครับเหมือนเดิม เทถังสีดำเปิด กดสีขาวครับทีนี้ ขอเตือนนิดนึงนะฮะ ค่าตรงหัวบลัดนะครับ ฟุ้งสุด hardness 0ไปเลยนะฮะ อันนี้สำคัญนะฮะ ทีนี้ปุ๊บค่อยๆพ่นไปครับ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น ในตาย้ายที่แล้วครับ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้นี่แหละครับในตาย้ายที่ครับ ปึ๊ด เป๊ะไหม ตึ๊ดมองคนอื่นปึ๊บมองเรา เจ๋งป่ะ <laughs> อันนี้มองคนอื่นอันนี้มองเราอยู่นะ ปึ๊ดมองคนอื่นนะนี่มองเรา เจ๋งปะล่ะ <laughs> แค่นี้ครับ แม่งรูปไม้ตื้นๆจะชัดเลยครับ <laughs> เสร็จแล้วแค่นี้เอง คุณก็จะได้รูป คน ที่มุมเป๊ะไม่ได้มองกู นะทีนี้คุณก็จะได้รูปที่ มองกูด้วยแล้ว จบครับ แค่นี้แหละครับ ไม่รู้ทำไมอยากจะเอามาบอก ถือว่าเป็นเวิร์กช็อปเอาไปย้ำๆกันแล้วกันนะจะได้ทวนความรู้กันไป Mask Layer Clone Stamp อะไรพวกเนี้ย หัดใช้กันไปฮะ ถ้าในกรณีที่มุมหน้าไม่เหมือนกันเลย ใช้2รูปไม่ได้ครับอันนี้คุณต้องหา contact สีตามที่คุณต้องการละแล้วมาใส่เอาเองแล้วก็ค่อยๆไล่ลบๆๆไปนะเดี๋ยวอันนั้นไว้มีเวลาผมจะมาสอนให้ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ตีสามหกนาทีนะฮะโอ้ปวดคอมากแสบคอเลย พักก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้เดี๋ยวต้องไปคอสเพลย์เวิลด์อีกรอบ แสบคอจริงนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับผม